เกิดอะไรขึ้นพี่บ่าว
เอาข้าวก่อน
ฮะ
ทำป่นปลา
ทำป่นปลา
ใช่ นี่
ไหนปลาเจ้า
นี่ นี่
อ้ยอ
หนึ่งปลาดุกสอง นี่เรียกผักอะไรนี่
ปลาดุกหนึ่งตัวปลาช่อนหนึ่งตัว
ใช่เราจะต้มปลาสุกก่อน
อันนี้คืออะไร
ข่า
โอ้อันนี้คือต้นคา
ต้นข่า
อ้ยา
ครับผม หา ถ้วยหาช้อนก่อน
อันนี้ใน FC พี่บ่าวจะต้มปลาแล้วก็เอาไปทำเป็นป่นนะ
ใช่ต้มก่อน
ก็คือบ้านเราเนาะเท่านี้ก็อิ่มแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันยังไง
ทำป่นเนี่ยจริงๆตัวเดียวซดน้ำได้ทั้งครอบครัว
ใช่ ปลาร้าสิ
เอาปลาร้าอู้ยาว
นี่ พูดแล้วน้ำลายแตก
พี่บ่าวนี่ทำกับข้าวอร่อย
เอา อร่อย
อันนี้คืออะไร
รสดี
ฮะ
รสดีน้ำน้อยปะ
ไอ้ยารสดีใส่รสดีด้วย
เพิ่มน้ำก่อน ใส่ดิ
นี่ FC รสดีนะ นี่ก็ปลาร้านะท่านผู้ชม น้ำน้อยเติมอีกสักนิดนึง
ใช่นะเดี๋ยวพอแล้วมันต้องใส่ปรุงรสนะนี่
คือแค่นี้ใช่ไหมเครื่องปรุงสำหรับการต้มนะ
เดี๋ยวเราค่อยปรุงอีกทีนึงตอนที่เราป่นไง
ป่นอันนี้คือเป็นต้มไปก่อน
ครับผม
ตัดข้าวก่อน
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นใบอะไรไม่รู้เปรี้ยวๆเนาะ
ใช่ใบ
ใบนี้ทำให้เปรี้ยว
ใช่ ใบมะขามอ่อนก็ได้แต่เราไม่มีไง
จริงๆคือมะขามอ่อนก็ดีแต่ว่าเอาตัวนี้ทดแทนเพราะ
ครับผม
มะขามมันยังไม่อ่อนเนาะตอนนี้มันแก่
ครับผมใช่ครับ เดี๋ยวเราก็ค้างเนาะค้างหม้อเนาะให้เดือดก่อนค่อยใส่ปลาเนาะ
ตอนนี้ก็วัตถุไวไฟ
ใช่ระวังอยู่ใกล้ระเบิด นี่ครับผม
นี่ใน FC ก็ตั้งหม้อ
นี่ เราก็ทำเดือดก่อน
นะ
นี่นะก็ใส่เลยส้มใบส้มเนี่ย เรียกนี่นะ นี่เอา
ปลาล่ะลงตอนไหน
น้ำเดือดก่อน จะไม่ขาว <coughs> เขาว่านะว่างั้น
ให้น้ำเดือดก่อน
ใช่ นี่ครับก็เดี๋ยวทำไม่เค็มมาแล้วปรุงทีหลังตอนที่เราป่นนะ แล้วก็
อันนี้ก็คือเมนูป่นปลา
ครับผม
รอให้น้ำเดือด
อันนี้ผักขมผักนี่เลยผักเขียวนะเดี๋ยวให้ตาลวกนั้นใส่ที่ด้วยนะครับผม
คุณพ่อเพิ่นก็ ไอ้ยากินลวก
เอาใบเขียวนะวิตามินเยอะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นผักธรรมชาติบ้านเรา
ได้ปลอดสาร
ก็คืออันนี้ลวกแล้วก็กินใส่ป่น
ได้
นี่นะพี่ โอ้มันเมนูนี้ซื้อกี่บาทครับ
เมนูนี้มัน
ประมาณศูนย์ไหม
ไม่ขายไม่ขาย
0 บาทไหม
ไม่ขายไม่ขาย
0 บาทเนาะถ้าเป็นอยู่ในเมืองนี่คือซื้อกินนี่แพงอยู่ด้วยเนาะ
นะ มันไม่ค่อยมีหรอก มันไม่มีใครปลดปลาขายมีเนาะก็มีเนาะ
มีอยู่แต่มันไม่ค่อย
แต่ก็สูตรใครสูตรใครมันหลายสูตรเนาะ
เห็น
นี่คือสูตรแถวบ้านนะ
อันนี้คือสูตร ป่นปลา
ที่ผมเคยกินมาแต่เกิดนะเห็นยายทำมาผมจำได้ผมก็
อันนี้พี่บ่าวไตโซ่ทำกินคนเดียวหรือว่าทำกินทั้งครอบครัว
ไม่ อย่าพูดดิ เดี๋ยวตาเนี่ยตาเสียผักลูกกินด้วยไง
อ๋อ ปกติ พี่บ่าวไตโซ่ว่าเป็นคนทำกับข้าวให้ พ่อกับแม่กิน
คือโดยส่วนมาก ผมแหละ
ฮะ
ส่วนมากผมแต่ผมว่างนะ
ส่วนมาก
ว่าถ้ามีผมกับยาย
ส่ วนมากนะ
ครับผมตาก็เป็นบางครั้ง
โอ้เผยแล้วนะ FC คือถ้าใครได้พี่บ่าวไทโซ่ไป
ครับ
เป็นสามีเนี่ย คือเรื่องทำกับข้าวนี่คือสบายใจหายห่วง
เอาตายเลย อย่า
ทำได้หมดทุกเมนูไหม
ได้ ก็หมดอ่ะ
ลาบ
โอ้ยลาบน้ำหมดเลยเก็บมูลไม้เก็บไม้ของแกอร่อยที่สุดในโลกอ่ะ
ไอ้ยอ
หน่อไม้อ่ะ
แกงน้ำ
ใคร แต่ก่อนเนี่ยผมบ้ายองเลย ทำอร่อยทำอร่อยผมก็เลิงผมก็ทำเขากิน
ทุกวันนี้รู้แล้ว
จนหลังนี่รู้แล้วผมไม่
อ๋อ
ก็เฉพาะความเลิงเราที่เป็นได้เป็นทุกอย่างไง ผมทำเป็นทุกอย่างนะ เกือบทุกอย่างไม่ใช่เกือบทุกอย่าง
เกือบทุกอย่าง
ใช่
แต่ก่อนจะมีคนบอกว่าทำกับข้าวอร่อย ก็เลยเลิงก็เลยยิ่งเหมือนยิ่งยุ
แล้วก็ศึกษาตามดูเขาทำแล้วดูที่นั่นที่นี่ก็ทำ มันก็เป็นความสุข
ทุกวันนี้รู้แล้วเขาหลอกกิน
ใช่
อ๋อ
แต่ก็ดีแหละที่เลิงอ่ะก็ทำให้เรารู้จักใช่ไหมนะเราก็ทำได้นี่ทำ
เมนูทำทุกได้แสดงว่าไปกับทีมเรานี่คืออยากกินอะไรนี่ ขอแค่มีวัสดุ
โอ้ก็ได้อยู่ได้
วัตถุดิบนี่เจ้าได้หมดเลยเนาะ
ครับผมก็ เป็นหนึ่งความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันนะ
ไอ้ยาทำกับข้าวอร่อยนะ FC ฝากถึ
แต่อร่อยไม่รู้นะทำอร่อยนะ
งว่าที่เนาะ
อะไรไม่อะไรคือไม่รู้นะ แต่ทำได้
แต่ว่าเมื่อคืนผมดูแล้วมัน
ทำกินคนเดียวผม
มันไม่สุกอะนะ
ทำกินคนเดียวผม
มันน่าจะไม่รู้มันใช่หรือว่าไม่ใช่อะนะ
กินคนเดียวผมนะคุณใครผม คือผม กินคนเดียวผมกินลวกจบแหละ แต่กินกับตาด้วยเขายังกินด้วยถ้าทำแบบไม่ดี ต้องทำให้ดีๆหน่อยถ้ากินหลายคน
อันนี้จะทำดีไหมตัวเนี้ย
ดีสิกินหลายคนไง
เมนูเนี่ย
ตากินด้วยตาจะใหญ่ ใหญ่ผมไม่ค่อยกินด้วยหรอก แกก็สไตล์ของแก แกทำแกก็นานกินกันครั้งนึง
นี่ FC
ครับผม
ก็ทำกับข้าวไว้รอ
ครับ
นะครับ คุณตาคุณยาย
บอกยังโน่น
อันนี้เป็นผมเพิ่งเห็นนะ อันนี้คือเป็นแบบพื้นบ้านเลยเนาะที่รอง อันนี้ใน FC เป็นที่รอง
เราน้ำเราหม้อ
หม้อ เอาหม้อมาวางไว้ตรงนี้ มันจะได้ไม่เปื้อนนี้
ใช่
โอ
การก้นห้ม้อเตียงดำไง
เตียงมันจะดำ
ครับผม
เดี๋ยวเอานี่ใส่แทน ไอ้ยอสูตร มันก็มีวิธีการมีอะไรของเขาอยู่นะเนี่ย FC
นี่ มันก็แบบโบราณหมดเลย
โบราณเนี่ย สูตรโบราณ
ที่ผมมีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่จะให้พาทำนี่แต่ถ้ามีเวลาพาทำอยู่
อะไร
มะขามเนี่ยมะขามส้มเปรี้ยวมะขามสุกนี่ ที่เขาต้มที่เขานึ่งใส่ ขี้เถ้าของต้นไม้ที่หนึ่งอ่ะเอาขี้เถ้ามันต้มมันนึ่งด้วยกับนึ่งกับมะขามเนี่ย หวานจะอร่อยจะหอมสมัยก่อนผมเคยกินอยู่ แต่ยายบายก็พาผมทำอยู่หา ขี้เถ้าจากต้นนี้ให้ได้ต้นที่ผมว่าเนี่ย ต้นเป็นยึกเหรอ
แล้วมันจะอร่อย
ร้อย
ต้มอะไร
นึ่ง
นึ่งขี้เถ้า
ขี้เถ้ากับมะขามอ่ะมะขามสุกแล้วนี่
นึ่งเอาไว้นึ่งด้วยกันแล้วก็กิน
มันจะมีสูตรอยู่
กินขี้เถ้า
เป็นขี้เถ้าของต้นไม้มีต้นเดียวนะต้นอื่นแมวเนาะเอาเฉพาะต้นนี้โดยเฉพาะต้นมะเชือก
ไอ้ยอ
เรียกต้นมะเชือกหรือเปล่า
ต้นเสือก
เออแล้วน้ำเยอะแยะ
มันต้ นมันชื่อแปลกๆนะต้นเสือก
เคยเห็นหรือเปล่าต้นมันเชือกอ่ะ
ต้นเสือกนะ FC
เออ เดี๋ยวต้องเห็น
ไอ้ยา
เอาขี้เถ้ามันนึ่งกับ สมัยก่อนไปกินตอนที่เด็กๆอ่ะไปกินอยู่ นี่ยายอายก็พาทำอยู่
เอาปลาลงได้ยังเพราะมันจะค่ำแล้วได้เราต้องไปเลย
ให้เดือดก่อนเดือดก่อน เดี๋ยวก่อนเดือดมันเดือดก่อน
ยังไม่เดือดอีกบ่
<coughs> เดือดเต็มที่ก่อนถึงจะไม่คาวไหม
เอาเต็มที่ก่อนเนาะ
เย็นๆมันไม่มีอะไรรกรุงรังหรอกเก็บวางก็จบแล้ว ว่าจะ
นี่ FC
เลิกใส่เนาะก็ยังไม่เลิก
ลองที่อ่างดูก่อน
เออเนาะจะได้สบายใจ
นี่ FC ต้ม ปลาเตรียมทำป่น
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้น้ำยังเดือดไม่เต็มอ่ะนั่นเต็มที่แล้วอ่ะน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะได้แล้วนี่
มาแล้ว เหรอ
ไอ้ยา
ได้อยู่ ผมก็ทำคลิปก่อน
เออ
นี่ครับนี่คือเบื้องหลังนี่ครับเบื้องหลัง
อันนี้คือเบื้องหลัง
ครับผมก็แบบนี้แหละมีใครถ่ายให้เนาะ
อืม
ก่อนเก็บปลาลงครับสิ
อืม
เนาะ
อืม
ไงโอ้แมงวันก็มาแล้วแมงวันเอามาเถอะมาก็มา
อืม
นี่ครับผมโอเค
อืม
เนี่ย คือพวกนี้คือสำคัญ ต้องมีข่าตะไคร้ใส่แล้วก็อร่อยหมดตัวอย่างนี้
อืม
โดยเฉพาะข่านี่ถ้าพริกแกงพริกต้มต้องมีข่า จะอย่างนี้เลย
อืม
นะครับผม โอเคเดี๋ยว ค่อยว่ากันตอนป่นเนาะ
ก็ โอเค
ครับผม
ยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ FC เรามีภารกิจที่ต้องไปต่อนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันค่ำซะก่อนมันมืดมองไม่เห็นเนาะ
ครับผมครับ ครับผมครับ จ้าจ้าจ้า
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ